สวัสดีค่ะ วันนี้โซมิพามาทัวร์ซาฟารีเวิลด์วันนี้โซมิมาวันธรรมดานะคะ เป็นวันอังคาร ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะ คนไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูค่ะ โอ้ นี่มันบ่อจระเข้นี่นะ โอ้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  จระเข้ตัวนั้นเขาเดิน ข้างหน้านี้จะเป็นโซนวัวทะเลนะคะ อุ๊ย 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 โซมินี่ตัวอะไรเนี่ย อุ๊ย นี่ วัวทะเล น่ารักจังเลยวัวทะเล ทางเข้า มี อ่า เข้าไปได้ โอ้โห โซมิร้องอู้ โอ้ โซมิเห็นไหม อุ้ย วัวทะเลมาพอดีเลย ว้าว ว้าว นี่นี่นี่เห็นปะ เห็นปะ เขาว่ายน้ำมาพอดีเลยอ่ะ โอ้ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปดูสปายวอลช่วง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นี่เขากำลัง อ๋อ อยู่ระหว่าง มา เดี๋ยวพามาดู ตารางโชว์นะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดา ก็จะ มีตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะ สปายวอล ส่วนบ่ายโมงดู เอ้ย ไม่ใช่ บ่ายสองครึ่งดูสิงโตทะเล บ่ายสามครึ่งคาวบอยสตันท์ โลมาโชว์ตอน บ่ายโมงสี่สิบห้า เราไปดูสปายวอลเสร็จแล้วมาดูโลมา ป่ะ ว้า ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย อุ้ย อุ้ย อ๋อ หนูจะไปดู meerkat เหรอ meerkat จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ meerkat meerkat มามา อุ้ย meerkat เยอะเลยอะ มีหลายตัวเลย อุ้ย เขาวิ่งเก่งมากเลยดูสิ นี่เขาวิ่งมาหาโซมิด้วย อุ้ย ไปแล้ว เรามาเที่ยววันนี้วันอังคารนึกว่าคนจะไม่เยอะก็เยอะอยู่นะ อ่า บ่อปลา อันนี้ตู้ปลา ไม่ไม่ อ่ะ จ้ำไปดูสปายวอลกับเขากัน ทุกคนจ้ำไปที่สปายวอลกันหมดเลย สงคราม จารกรรมเลี้ยวขวา อ๋อซ้ายนี่เป็นโซนช้าง โซนลีมูเรีย อาณาจักรลีเมอร์ ห้ามให้อาหารสัตว์นะจ๊ะ ระวังลีเมอร์อาจปล่อยบางสิ่งใส่คุณ นี่ ลีเมอร์เขาอยู่นี่ ลีเมอร์หางวงแหวน เนี่ยนะ หน้าตาประมาณนี้ อุ้ยน่ารัก
Monkey.
อุ้ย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 อุ๊ย <laughs> ตกใจ อาณาจักรลีเมอร์ หางเขาน่ารักไหม โซมิเห็นไหมลูก หางเขาลายๆน่ารักอย่างกับตุ๊กตาเลยดูดิ ส่วนตัวนี้เรียกว่าข้างห้าสี ไฮ อุ๊ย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 ตกใจ ตกใจ ขาวดำนี่คือลิงโคโลบัส อู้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 ไวมาก โอ้ กิ้งก่ายักษ์อ่ะ อีกัวน่า อนาคตเขาจะมีถ้ำสิงโตอยู่ตรงนี้นะทุกคน ว้าว ว้าว รอเลย รอเลย เขากำลังทำอยู่ อืม เขาจะมีถ้ำสิงโตอยู่โซนเนี้ย นี่ไงทุกคนที่เมื่อกี้อ่ะ ที่เกริ่น ที่บอกไปว่าอนาคตเขาจะมีโชว์สิงโตใช่ปะ นี่เขาเอาสิงโตมาลงแล้วนี่ เห็นไหม ไม่รู้มันโฟกัสหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปดู แป๊บจ้ะ หาช่องถ่ายก่อน นี่ค่ะ ราชสีห์ตัวใหญ่ นี่ ถ้ำสิงโต อุ้ยเขามองมาทางนี้ รอเลยรอเลยรอถ้ำสิงโตเปิดแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เราจะไปโซนอื่นดีกว่าเนาะ เราจะไปไหนดีล่ะ ไปดู อ๋อไปตรงนี้เหรอ เรามาดูตรงนี้ดีกว่า สวนแฟนซีครับ อุ้ย โอ้ เอ๊ะปลาคาร์ฟเต็มเลย เยอะมาก โซมิเห็นนกแก้วไหม สีเขาสวยมากเลยดู สวยมาก สีสวยมาก ไปดูอูฐไหม อูฐ อุ้ย อูฐ อูฐ อูฐตัวใหญ่มาก อุ้ย มีหลายตัวเลยอ่ะ โอ้ อุ้ย เขามีนกอะไรมาใหม่แดงๆเนี่ย ทำไมรอบก่อนเรา เราไม่เห็นหรือว่าเราไม่สังเกตอ่ะ สวยมาก โอ้ย สีสวยมาก เนี่ย โซมินี่นกอะไร สวยมากเลยอ่ะ ไป ไปดู อุลังอุตัง
Hello, orangutan atas. Hello, orangutan atas.
ไปดูจิงโจ้กันมิ ป้อนอาหารจิงโจ้กันดีกว่า สวัสดีค่ะ ให้อาหารจิงโจ้ธรรมดาร้อยหนึ่งเหรอคะ อ๋อ ให้ในโซนไหนคะ อ๋อ ได้ริมรั้วนี้ โอเค รับเฉพาะเงินสดเหรอคะ
อ่าโอนได้
โอนได้ โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ พาโนโซมิมาให้ อาหารจิงโจ้ มาโซมิเรามาให้อาหารจิงโจ้กันค่ะ ทำไมอะคะ หนูกลัวเหรอคะ โอ้ยดูเขากินน่ารักน่าเอ็นดู <laughs> อ่ะตัวนี้มาหม่ำนี่ค่ะ มาเลย มาเลย นี่ทุกคนมาป้อนอาหารจิงโจ้ได้นะ นี่ค่ะ กระเป๋า อาหารจิงโจ้ก็คืออันนี้หนึ่งร้อยบาท นี่ ที่นี่เขาสามารถสแกนจ่ายได้นะ ไม่จำเป็นต้องพกเงินสด รับสแกนจ้า สายสแกนถูกใจสิ่งนี้ ดูจิงโจ้เขาหม่ำสิลูก โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดู เรียกจิงโจ้สิคะ จิงโจ้ จิงโจ้ อ้าม อ้าม จิงโจ้หม่ำหม่ำเลย โจ้หม่ำ จิงโจ้หม่ำ อ่ะหนูให้มั่งค่ะ หนูให้มั่ง หนูถือ อ่ะหนูถือ เอ้า
จับได้รูปได้ครับเดี๋ยวล้างมือด้านนู้นครับผม
อ๋อ อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ โอ้ยห้อยจับได้ด้วยอ่ะ
เขาไม่ดุเลยครับผม
อ๋อ โอ้ย ขอจับเลยนะ
ลองจับดูสิลูก
โอ้ย นุ่ม นุ่ม
ไม่เหมือนหมาเหมือนแมวแล้วลูก
นุ่ม <laughs> นุ่ม เฮ้ย เขาน่ารัก เขาน่ารักเนี่ย น่ารักมาก
แล้วก็
เขากระโดดไปแล้ว
ฝั่งนู้นนะพี่จะมีลูกจิงโจ้อยู่ในกระเป๋าหน้า
อ๋อ อ๋อ ฝั่งนู้น
ตัวน้อยตัวเมีย
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นมั่ง นี่ น่ารักมาก โอ้ย เอ็นดูอ่ะ น่ารักจังเลย น่ารัก เต้าจิงโจ้ ป่ะ เราไปดู จิงโจ้เบบีที่เขาอยู่ในกระเป๋า อยากไปดูจิงโจ้เบบีไหม จิงโจ้เบบีที่เขาอยู่ในกระเป๋าแม่เขาอะ ใช่ เราไปดูกันเถอะ ป่ะ ใช่ โอ้ย จิงโจ้อยู่ตรงนี้เต็มเลยนี่ลูก นี่เขามานอนใต้ร่มไม้กันตรงนี้ก็มี เขาให้ลูกจับได้อะ ตัวจิงโจ้แบบนุ่มๆนะ อุ้ย ตัวนั้น ลูกเบบีเขาอยู่ในกระเป๋าอะ เห็นไหม โอ้ย รัก มัมมัม นี่หม่ำแล้วโซมิ สรุปไม่ได้เข้าไปดูสปายวอลเลย แต่เสียงโปงปังโปงปังโซมิน่าจะไม่ชอบนะ <laughs> น่าจะร้องอ่ะ อุ้ยรถถังรถถัง โซมิเรามาถ่ายรูปกับรถถังกันดีกว่า โอ้ พาโซมิไปดูวอรัสกันดีกว่า ฟันแหลมๆอุ้ยอุ้ย เต่า อุ้ยเต่าอะไรใหญ่ขนาดนี้นี่ อุ้ยไป ไม่เอาเหรอไม่ดูเหรอ <laughs> โซมิไม่ดูโบกมือ bye bye อ่าไม่ดู bye bye ไปดูวอรัสกันดีกว่า พาโซมิไปรู้จักกับวอรัส ทางไปวอรัสเอ็กซ์โว นี่ค่ะข้ามสะพาน อุ้ยเขามีปลาอะไรเนี่ย ถึงบ่อวอรัสแล้ว โอ้ ไปดูซิเขาอยู่ไหนกัน โอ้ วอรัสเขากำลังว่ายน้ำอยู่ คาปีบาร่าเขากำลังหลับอยู่เลยอ่ะ อุ๊ยเขาตื่นแล้วเนี่ย เสือดาว สวยจังเลยโอ้ยเขาก็นั่งหลับอยู่ นี่นะคะ
क्या भाई क्या चाहिए?
น้องเขาตื่นเหรอ
ओ भाई साहब
ตัวนี้เขาเดิน
देखना देखना ही बोला।
ตัวนี้เขาเดินไปเดินมาเนี่ย ดูดิ เฮ้ย นี่ก็เสือ อุ้ยอุ้ย นกเขาทำอะไรอยู่อะนกเขาทำอะไรอยู่ดูสิ อ๋อ นกเขากินอาหารอยู่ เขากินอะไรดูสิ อาหารเขาคืออะไรคะ กินกล้วย แล้วก็อะไรอ่ะนั่นอะสีเหมือนมะละกอเลย อูรังอูตัง บ๊ายบาย เดี๋ยวรอดูโลมาโชว์ตอนบ่ายโมงสี่สิบห้า โซโลมาโชว์บ่ายโมงสี่สิบห้าโซมีมาดู โลมาโชว์ครั้งแรกนะ ตื่นเต้นใหญ่เลย พี่ๆมาเยอะ
Ladies and gentlemen, are you ready for the show? สวัสดีค่ะ Good afternoon, everyone. พร้อมกันแล้วช่วงนี้เราจะเรียกเสียงฮือฮากันสักนิดหนึ่ง
หูได้เลยค่ะในช่วงนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกระโดดโชว์ตัวกันก่อนเลย
Let's jump out on the one, two, three, ไปทุกเจ้าเที่ยว มีเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว
Perfect action ช่วงแรก
这是什么？
มาแล้วโลมามาแล้ว
The Magic Show
请看魔术表演。
The Marathon Show
เป็นยังไงคุณ
โอ้โห คุณขาลูกบอลหายวับเลย
不见了นะ
หาย
เห็นไหมเห็นไหมลูกเห็นไหม
ยังไงจ๊ะ
แว่นตาสีแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้
อ่า红色红色
Yeah, okay. Go to the next lovely there. Supermodel Messi.
อุ้ยเขาใส่แว่นด้วย
ให้มีหนึ่งอย่างเด็กๆจ๋าเสียงปรบมือดังๆตามจังหวะเสียงเพลงมาค่ะ
ใส่แว่นเขาใส่แว่นโลมาเขาใส่แว่นเห็นไหมโลมาใส่แว่นลูกอ่ะตบมือตบมืออ่ะตบมือวันพี่เออเออ
พูดถึง
เออ
นายแบบแล้วก็
เออเอออ๋อ
นางแบบของแบบนี้
เหมือนแบบฮูลาฮูป
Okay, go to the next action. They will show you how to play hula hoop, spinning and dancing.
现在还有转弯ฮูล
มาแล้วมาแล้วอุ้ยพี่พี่ใช่ดูโลมาก่อนลูก
Fish come on the mouth. 谢谢阿公，谢谢阿公。
Okay, one, two, three.
Jumping and
แข็งแรงนะของหน้าท้องและรีบหางเลย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เทรนเนอร์ของเรากระโดดยางไปเลยดูลีลาของ
มาแล้วโลมากระโดดแล้วลูก
Opposite Show
ดีๆนะมาแล้วอุ้ยเขาอุ้ยอุ้ยเขาขี่หลังโลมาเห็นเปล่า
Action. Let me take hold the
นี พี่ขี่หลังโลมา บาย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 โลมา ลูกบอลลูกบอล